วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับการส่งออกสินค้าในอาเซียน ทั้งหมด 4 ประเทศค่ะ และเราจะมาดูกันว่าใน 4 ประเทศนี้ส่งออกสินค้าอะไรมากที่สุด โดยมีพวกเรา 3 คนเป็นผู้ดำเนินการนะคะ โดยมี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanokwan Tangthong ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติมา มณีรุ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัจฉรา เรืองอนันตไพศาลค่ะ
และประเทศแรกที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะคะ ได้คือประเทศ
ลาว
ลาว
ค่ะแล้วมาพบกับดิฉันนะคะผู้ดำเนินรายการเกี่ยวกับสินค้าส่งออกในประเทศลาวค่ะ ซึ่งประเทศลาวนะคะ เป็นประเทศเกษตรกรรม เช่นเดียวกับประเทศไทย ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะแล้วมาพบกับประเทศแรกนะคะ คือประเทศลาวค่ะ ประเทศลาวเป็นประเทศเกษตรกรรมเช่นเดียวกับประเทศไทย โดยมีอาชีพเกษตรกรรมถึง 50%ของประเทศ อุตสาหกรรม โรงงาน การท่องเที่ยวและบริการด้านต่างๆ 30%และอาชีพอื่นๆ 20%ค่ะ โดยรายได้ของประชาชนมาจากเกษตรกรรม 43.50%อุตสาหกรรม 30.50%และบริการด้านต่างๆ อีก 26%ค่ะ การประกอบอาชีพของคนลาว ร้อยละ 80 ยังผูกพันกับเกษตรกรรมเป็นหลัก คือทำนา ยาสูบ ปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ กาแฟ พืชผัก และหาของป่าค่ะ สินค้าส่งออกของลาวได้แก่ ไม้แปรรูป สินค้า ประมงและสัตว์ แร่ธาตุ และอื่นๆค่ะ ค่ะสำหรับประเทศส่งออกหลักของประเทศลาวนะคะ ได้แก่ประเทศไทยโดยมีสัดส่วนร้อยละ 51.3 ในปีพ.ศ. 2550 รองลงมาคือประเทศเวียดนามร้อยละ 15.5 ค่ะสำหรับประเทศลาวนำเข้าสินค้ามากที่สุดนะคะ ได้แก่ประเทศไทยค่ะ โดยมีสัดส่วนนำเข้าถึงร้อยละ 70.6 ค่ะ รองลงมาได้แก่ประเทศจีนร้อยละ 8.3%ค่ะ ค่ะต่อไปเป็นการนำเข้าและส่งออก สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศลาวนะคะ ได้แก่ ผ้าสำเร็จรูป ไม้แปรรูป ผลิตภัณฑ์ไม้ สินแร่ ถ่านหิน หนังดิบ ข้าวโพด ใบยาสูบ โดยส่งออกไปยังประเทศต่างๆ เช่น ไทย เวียดนาม ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา เนเธอร์แลนด์ และเยอรมันค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการนำเข้าส่งออกสินค้าในลาวนะคะ ต้องผ่านบริษัทที่ได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาลเท่านั้น ซึ่งคิดค่าธรรมเนียมประมาณร้อยละ 2-3 ของราคาสินค้า ซึ่งจะทำให้สินค้านั้นมีราคาต้นทุนสูงขึ้น บริษัทนำเข้าต้องมีสัดส่วนการส่งออกอย่างน้อย 2 ใน 3 ของมูลค่าสินค้านำเข้า นอกจากนี้รัฐบาลยังกำหนดโควต้าสินค้าบางรายการ เช่น น้ำมัน เชื้อเพลิง ปูนซีเมนต์ ข้าว และเหล็กเส้นค่ะ นโยบายและกฎระเบียบการค้าและการเปลี่ยนแปลง มีความไม่แน่นอน ขั้นตอนการนำเข้าส่งออกเอกสารของลาวจึงมีความซับซ้อนมาก ต้องยื่นใบอนุญาตหลายครั้ง รวมทั้งเงินค้ำประกันการนำเข้าสินค้าและส่งออกค่ะ
ค่ะแล้วประเทศต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะนั่นคือประเทศพม่า ประเทศพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจอีกประเทศหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดเป็นประเทศเปิดในเมื่อไม่นานมานี้ ประเทศพม่าเนี่ยมีสินค้าส่งออกอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับประเทศต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงประเทศพม่ากัน ซึ่งประเภทซึ่งประเภทเอ้ยซึ่งขอโทษค่ะ ซึ่งประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าพม่าเพิ่งจะ เป็นประเทศที่กำลังเพิ่งจะเปิด หรือไม่ก็แบบว่ามีการส่งออกต่อประเทศอื่นมากขึ้น โดยสินค้าที่ส่งออกสำคัญของประเทศพม่านะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าจากการเกษตร เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยพม่าเป็นประเทศปิดถูกไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรคะทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ แล้วก็สินค้าส่งออกที่สำคัญที่เป็นสินค้าเกษตรนะคะ นั่นก็คือแก๊สธรรมชาติ ซึ่งแก๊สธรรมชาติเนี่ยทำรายได้ให้กับพม่าเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็พบกับดิฉันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ขอรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับสินค้าที่ประเทศเวียดนามได้ส่งออกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไง ดังนี้ค่ะ ค่ะสำหรับประเทศเวียดนามนะคะ มีสินค้าส่งออกที่สำคัญก็คือ น้ำมันดิบถ่านหิน สิ่งทอและเสื้อผ้าสำเร็จรูป รวมไปถึงรองเท้า อาหารทะเล ข้าว ผลิตภัณฑ์ไม้ ยางพารา สินค้าชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์และกาแฟค่ะ ซึ่งประเทศคู่ค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศเวียดนามนะคะ นั่นก็คือสหรัฐ 18% ญี่ปุ่น 11% จีน 11% เยอรมัน 3.7% ค่ะ และก็อาชีพและสินค้าที่ส่งออกในประเทศเวียดนามนะคะ ก็คือประชากรเวียดนามเนี่ยจะมีประมาณ 80% ที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าว ยางพารา ชากาแฟ ยาสูบ พริกไทย รวมไปถึงการทำประมง เช่น จับปลา ปลาหมึก แล้วก็กุ้งค่ะ ค่ะสำหรับสินค้าที่นะคะที่นำเข้าชั่วคราวเพื่อจัดแสดงงานสินค้าของประเทศเวียดนามเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า แต่ว่าต้องส่งออกกลับไปภายใน 30 วันค่ะ นับจากวันที่สิ้นสุดการจัดงานแสดงสินค้า นอกจากนี้สินค้าประเภทเครื่องมือ อุปกรณ์ และส่วนประกอบที่นักลงทุนต่างชาตินำเข้ามาใช้ในการส่งเสริมการส่งออก ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าเช่นกัน แต่เมื่อไม่ใช้งานแล้วต้องกลับส่งออกไปไม่สามารถนำมาจำหน่ายใหม่ได้ ต่อไปนะคะก็คือสินค้าที่ห้ามนำเข้าในประเทศเวียดนาม เวียดนามเนี่ยห้ามนำเข้าสินค้าจำนวน 9 รายการด้วยกัน ซึ่งก็คือได้แก่อาวุธ รวมทั้งกระสุน วัตถุระเบิด และอุปกรณ์เทคนิคด้านทหาร ยกเว้นการนำเข้าดินระเบิดเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมด้านการทหาร ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าของเวียดนามเป็นผู้พิจารณา อันต่อไปก็คือยาเสพติด สารเคมีเป็นพิษ สิ่งพิมพ์ หรือพัสดุภัณฑ์ที่ขัดต่อความมั่นคง วัฒนธรรม และระบอบการปกครองของเวียดนาม แล้วก็ประทัด รวมทั้งของเด็กเล่นที่มีผลเสียต่อการเรียนรู้และปลอดภัยต่อสาธารณะค่ะ อันต่อไปก็คือบุหรี่ ยกเว้นในกรณีที่บุคคลนำติดตัวเข้ามาในปริมาณที่รัฐบาลเวียดนามกำหนด สินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้แล้ว ยกเว้นรถยนต์นั่งขนาดต่ำกว่า 12 ที่นั่ง รถจักรยานยนต์ และสิ่งของส่วนบุคคลที่ใช้แล้ว และนำเข้ามาในเวียดนาม เนื่องจากการย้ายถิ่นที่อยู่หรือเดินทางตามระเบียบที่รัฐบาลเวียดนามกำหนด รถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพวงมาลัยด้านขวา รวมทั้งส่วนประกอบและชิ้นส่วน และอะไหล่ที่ใช้แล้วของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พบกับดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการอีกคนหนึ่งที่จะมาพูดเกี่ยวกับประเทศไทยว่าประเทศไทยเนี่ยมีการส่งออกอะไรบ้าง แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรสำคัญบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
นะคะจากปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราสังเกตได้ว่าประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจทาง เรียกว่าอะไรคะข้อมูลทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยพัฒนาไปแบบว่าแย่ลงหรือที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจซบเซาอย่างเห็นได้ชัด แต่หลังจากการที่มีการประกาศนับถอยหลังเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC เนี่ยส่งผลให้ตลาด การส่งออกในประเทศอาเซียนเนี่ยมีความคึกคักมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ 9 สมาชิกของประเทศในประเทศอาเซียนเนี่ยถือเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทยเช่นกันค่ะ ค่ะแล้วประเทศต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนะคะนั่นก็คือประเทศไทย ที่เรารู้กันดีอยู่ว่าคือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมถูกไหมคะมีอาชีพทำนาทำไร่เป็นหลัก ส่วนมากถ้าคนทั่วไปคิดก็คือส่งออกสินค้าเกี่ยวกับเกษตรเป็นหลัก แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าทำไมไทยถึง ส่งออกอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนของรถยนต์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยทำไมไทยไม่ส่งข้าวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย เรื่องนี้น่าสนใจนะคะ เรามาดูกันว่าประเทศไทยเนี่ยมีการส่งออกสินค้าและมากที่สุดอันดับแรกก็คืออุปกรณ์ชิ้นส่วนหรือรถยนต์ขอโทษค่ะอุปกรณ์ชิ้นส่วนของรถยนต์แล้วก็ต่อไปก็เป็นพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไหล่คอมพิวเตอร์ต่างๆค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงได้รับความรู้มากมายค่ะ ในการก้าวไปสู่ AEC พร้อมกันในปี 2558 ค่ะ
ค่ะ พบกับพวกเราใหม่นะคะในสกู๊ปข่าวหน้านะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ